สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ แล้วก็โดยเฉพาะ เอฟ ซี จากลุงเนตรพาลุยด้วยครับผม คือ วันนี้ผมต้องขอโทษด้วยครับที่ ที่มารบกวนอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะ เอฟ ซี จากลุงเนตรพาลุย คือแบบนี้ครับ เมื่อสักพักเนี่ยครับ ผมได้อ่านคอมเมนต์ จาก แอคอวตาร user อวตาร ท่านหนึ่ง คือผมจริงๆอะผมก็เข้าใจดีครับว่าในโลกโซเชียลมันก็จะมีคนแบบนี้อยู่ เรื่อยๆครับ ถ้าเราใส่ใจ คนแบบนี้เราก็ ไม่เป็นอันทำอะไรครับ ไม่ได้เป็นอันทำมาหากิน แต่ ถือว่านี่เป็นครั้งแรกแล้วกันครับ ที่ผมจะ มาตอบโต้ คอมเมนต์พวกนี้สักครั้งหนึ่ง คือแบบนี้ครับ ผมไม่รู้ว่าเขาลบเม้นต์ตัวเองไปหรือยังนะครับ แต่ผมแคปไว้อยู่คือ เขาคอมเมนต์ว่า เป็นแผนระหว่างลุงกับหลาน เอ่ออันนี้เมื่อคลิปที่แล้วนะเอ่อคลิปล่าสุดนี้ที่ผมเพิ่งลงนะครับ คลิปล่าสุดนี้เลย บอกว่าเป็นแผนระหว่างลุงกับหลาน ลุงเนตรรวยละ อยู่ดีกินดี อยากให้หลานมี เอฟ ซี เยอะๆ เปิดโอกาสให้หลานรวยมั่ง ช่วยสนับสนุนหลานด้วยนะจ๊ะ งานนี้มีรวยทั้งตระกูลแน่นอน ทุกคนฟังแล้วเป็นไงบ้างครับ สำหรับผม เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจนะ ที่ ในสังคมเรา มีคนประเภทนี้อยู่ ก็ค่อนข้างจะ เยอะพอสมควรแหละครับ แต่ก็ยังดีที่เป็นส่วนน้อย คือ ผมไม่รู้ว่าเขาจะ ต้องการอะไรนะครับ ต้องการ discredit ลุงเนตรหรือเปล่า หรือว่า discredit ผม แต่ถ้า discredit ผมเนี่ยบอกตรงๆว่าไม่ได้ผลหรอกครับ เพราะว่าผมเป็นช่องเล็กๆ คนติดตามนิดเดียวเองครับ หรือว่าเขาอยากจะหาแสงให้ตัวเอง หรือว่าต้องการ แค่เข้ามา ปั่นป่วนให้ คนนู้นคนนี้ หัวเสีย คือผมไม่ได้หัวเสียครับ แต่ผมแค่เอามายกตัวอย่างให้ดูว่า คนแบบเนี้ย มันบ่งบอกถึง วุฒิภาวะทางความคิด ที่ คือคือหลังหลังในโลกโซเชียล หลังหน้าหลังหน้าจอครับ เราไม่เห็นหน้ากัน แต่ละคนเนี่ยจะมีความกล้าขึ้นมา กล้าจะปล่อยสัน เอ่อ อันนี้ไม่ใช่คำหยาบนะครับ เป็นคำไอ้นี้เฉย ปล่อยพวกสันดานดิบที่มีอยู่ในตัวเอง หรือว่าปล่อยความคิดที่ ที่ปกติแล้ว ในสังคมเราที่เราเจอกันเนี่ย จะไม่มีใครทำ เขาก็จะมาทำ ในหลังโซเชียลเนี่ยครับ ในหน้าจอเนี่ยครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมถือโอกาสเอาคอมเมนต์เนี่ยครับ มา พูดและก็อธิบายปรับความเข้าใจกับ เอฟ ซี จากลุงเนตร ทุกคนเลยแล้วกันนะครับ คืออย่างนี้ครับ เอาทีละเอาทีละชุดก่อน เขาบอกว่าเป็นแผนระหว่างลุงกับหลาน ลุงเนตรรวยละเอาเอาเอาเป็นแผนระหว่างลุงกับหลานก่อนครับผม คืออย่างนี้ครับ ช่วงแรกเนี่ย ลุงเนตรเนี่ย ต้องยอมรับว่าลุงเนตรเนี่ยช่องเขาของลุงเนตรเนี่ยมีคนติดตามมี เอฟ ซี ที่น่ารักและเหนียวแน่นมาก อันนี้ผมยอมรับจากใจเลยครับว่า คือไม่ว่าช่องอื่นเนี่ยจะมียอดวิวสูงสวิงขึ้นลงแค่ไหนแต่ของลุงเนตรยังสม่ำเสมอ และบ่งบอกจากอะไรครับจากคอมเมนต์นะคอมเมนต์ใต้คลิปลุงเนตรนะครับ มีแต่คนคิดถึงเป็นห่วงเป็นใย แล้วก็ แต่ละเม้นต์นะครับ มันสื่อถึงความรัก รักในตัวลุงเนตรจริงๆ ทุกคอมเมนต์เลย ทีนี้ กับคำว่าเป็นแผน เอฟ ซี ทุกคนเชื่อไหมครับ ว่าแบบนี้มันเป็นแผน คือเริ่มแรกนะครับ ลุงเนตรทำมานานละผมเนี่ยเพิ่งจะมาทำเมื่อสักไม่กี่เดือน น่าจะยังไม่ถึงปี ผมก็ทำผมมาสักพักหนึ่ง ก็คุยปรึกษากับลุงเนตรไป ทีเนี้ย ลุงเนตรก็ผมก็ไปขอลุงเนตรว่าเออให้ลุงเนตรอ่ะ ช่วยผลักดันหน่อยอันเนี้ยผมขอจริงๆ จากผมเลย ช่วยผลักดันนิดนึง อย่างน้อยให้แบบให้ผ่านกฎหน่อยก็ได้อะไรเงี้ย ลุงเนตรก็ ช่วยโปรโมทให้ช่วยผลักดันให้ ไม่ว่าจะเป็นการพูดในคลิปในอะไรก็ดีครับ จนล่าสุดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด ยอด ผู้ติดตามผมอยู่ประมาณสักเก้าร้อยกว่าคน ซึ่งเราคุยกันก่อนแล้วครับว่า ว่า ลุงเนตรเนี่ยจะมาส่งผมแค่นี้นะ และที่เหลือเนี่ย จะต้องเป็นทางของผมละที่ผมจะต้องหา เอฟ ซี ของผมเองหรือว่า มาจากลุงเนตรก็ดีอะไรก็ดีสำหรับคนที่เขาชื่นชอบอะครับ ต้องนำเสนอในสไตล์ของผมเอง ไม่ได้ก๊อปไม่ได้เลียนแบบ ลุงเนตรอะไรมาเลยก็มันก็มีบ้างครับแซวๆกันบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ส่วนมากก็จะเป็นแนวทางของผมเอง เอฟ ซี ทุกคนน่าจะเห็นครับหลังจากนั้นนะครับ ลุงเนตรไม่ได้พูด โปรโมทให้ผมเลยคือเราหยุดแค่นั้นครับเราหยุดเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะผม กับลุงเนตรเนี่ย มีความคิดเห็นตรงกันคือ เราให้ความสำคัญกับ เอฟ ซี เป็นอันดับหนึ่ง คือการไปโปรโมทพวกนี้ บางคนเขาอาจจะแบบอาจจะไปสร้างความรำคาญให้เขาก็ได้ อันนี้เราก็ไม่รู้ เราก็ รบกวนให้น้อยที่สุด เพื่อ เพื่อไม่คือ ผมก็ขอโทษด้วยครับผม ก็คิดคำพูดไม่ออกคือเราอยากรบกวนให้น้อยที่สุด เพื่อความเป็นส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าช่องลุงเนตรกับผมเนี่ยมันคนละสไตล์กัน บางคนที่เขาเข้ามาเนี่ย อาจจะไม่อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ถูกสไตล์ไม่ถูก จริตอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ผมเข้าใจได้ครับตรงนั้น และการที่แบบว่าถ้าผมต้องการแบบ ให้ดึงคนมาเยอะๆจริงๆนะครับ ผมคิดแล้วครับว่ามันไม่ได้ช่วย ในเมื่ออผมกับลุงเน่เนี่ยทำคนละสไตล์กันเนี่ย ต่อให้มีคนเยอะดูไอคนเข้ามาติดตามเยอะก็จริงครับ แต่คนดู จริงๆนะครับ มันไม่เยอะหรอกครับ คือลุงเนตรเขามีเอกลักษณ์ของเขา มีความ เป็นวิถีของเขา เอฟ ซี ทุกคนน่าจะเห็นครับ เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจดีครับว่า คุณติดตามลุงเนตรเพราะอะไร เพราะความเป็นธรรมชาติจริงๆ เพราะความ อยู่ง่ายกินง่าย เพราะบรรยากาศมีอะไรหลายๆอย่างครับที่ไม่เหมือนผมเลย เพราะฉะนั้นเราหยุดแค่ตรงนั้นครับ ผมก็หยุดแค่โอเคได้เก้าร้อยคน ผมก็คุยบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปเองละอะไรเงี้ย จน เมื่อ ห้าหก วันที่แล้ว ลุงเนตรไม่ได้ลงคลิปเลย โดยส่วนตัวผมเนี่ยกับลุงเนตรเนี่ยเราไม่ได้คุยกันตลอดครับ นานๆโทรคุยกันที หรือว่า บางทีครับก็โทรคุยกันที เพราะว่าอยู่คนละที่ ก็ลุงเนตรก็ไม่ได้ลงคลิปผมก็เข้าไปดู เอ๊ะทำไมห้าวันแล้วหกวันแล้วก็ยังไม่ลง ไม่สบายหรือเปล่า ผมก็ยังไม่รู้เลยครับ ผมก็เลยโทรไปหา โทรไปหาลุงเนตร เอ่อทำไมไม่ลงคลิปอะไรเงี้ยก็ถาม อ๋อเขาติดธุระครับ ติดธุระหลายวันเลย ทีนี้ ก็มี เอฟ ซี จากลุงเนตรนะครับ ที่อยู่ในช่องผมหลายๆคนเลย เขาก็ถามหา ผมก็ไม่ได้กะว่า ว่าการที่เอาลุงเนตรมาตอบเนี่ย มันจะ มันจะช่วยอะไรได้มากนะผมไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นครับ ผมไม่ได้คิด ผมก็เอ่อผมก็แค่อยากว่า อืม ให้ลุงเนตรอะ ตอนแรกอะผมลงคลิปไปก่อน โดยที่ผมโทรคุยกับลุงเนตรแล้วก็ แล้วก็วางสายไปแล้วผมก็ทำคลิปแล้วผมก็มาลงคลิปบอกว่าเออลุงเนตรติดธุระนะครับ ไม่ได้ป่วยไม่อะไร จนสัก บ่ายสามโมงหรือสี่โมงเนี่ยลุงเนตรโทรมาวิดีโอคอลมาอีกที ผมก็เลยอ่าถ้างั้น ลุงเนตร บอกกับ เอฟ ซี โดยตรงเลยแล้วกัน ว่าเอ่อไปไหนทำอะไรอยู่ มันจะดีกว่านะ ดีกว่าแบบว่าผมผมไปบอกเงี้ยครับ มันน่าจะดีกว่า ก็แค่นั้นนี่แค่นั้นจริงๆ แค่นั้นจริงๆ ไม่ได้มีแผนไม่ได้มีอะไรเลย ถ้าถ้าผมอยากจะดึงคนจริงๆเนี่ยโหมันมีอีกหลายวิธีครับ ที่อยากจะเกาะจริงๆเนี่ยคือ คนที่เกาะจริงเขาต้องเกาะติดเนิบเลยครับ อันนี้เราเป็นน้าหลานกัน ก็เป็นธรรมดาครับ เราก็ต้องพูดคุยกันบ้างอะไรกันบ้าง อันไหนช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาเขาถูกใจ เขาก็จะรับชมต่อ สำหรับ ใครที่ยังไม่ถูกใจแนวทางยังไม่ใช่ เขาก็ไม่ได้รับชม ตรงเนี้ยผมเข้าใจครับ ผมเข้าใจ ผมไม่ได้ว่าอะไรครับ คือแต่ละคนเนี่ยความชอบไม่เหมือนกัน อันนี้ผม นี่ผมไม่ได้ว่าเลย แต่ละคนเนี่ยความชอบไม่เหมือนกัน เราจะบังคับให้คนเนี้ย คนที่ชอบแบบนี้ครับ มาชอบแบบนี้ ไม่ได้ครับ ผมต้องหาทางของผมเอง อ่า ด้วยไลฟ์สไตล์ของผมเอง ผมก็ไม่รู้ว่า อนาคตข้างหน้าเนี่ย มัน มันจะ มันด้วยสไตล์แบบเนี้ย มันจะ มีคนชอบเยอะไหม เนี่ยผมไม่รู้จริงๆ ก็ต้องทำไปครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งคือผมลงคลิปแบบนี้มันก็มีความสุขดีครับ มีความสุขดี โอเค แล้วต่อไป เขาบอกว่า ลุงเนตรรวยละ อยู่ดีกินดี อยากให้หลานมี เอฟ ซี เยอะๆ อันนี้เป็นการพิมพ์เอามันอย่างเดียวเลย ผมบอกตรง โดยที่คุณไม่รู้เลย คุณไม่รู้เลยว่า เบื้องหลังชีวิตเขาอยู่ยังไง เอฟ ซี ทุกคน มองออกครับ การที่ลุงเนตร ทำคลิปแบบนั้นนะฮะ ทุกคนเขามองออกว่า อันไหนที่มันเป็นตัวตนของเขาจริงๆ อันไหนที่ไม่ใช่ตัวตนของเขา ลุงเนตรเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายครับ ถ้าพูด ง่ายๆก็คือก็ติดดินนะครับ และถามว่า ลุงเนตรได้รวย มากมายมหาศาลไหม สำหรับคนที่ทำ YouTube อะครับ หลายๆคนที่ทำอะน่าจะเข้าใจครับว่า ยอดเงินมันก็แค่พอเลี้ยงชีพ มันไม่ได้รวยมากมายขนาดนั้นครับ อย่างที่ เขาพิมพ์เอาสนุกเนี่ย มันก็เหมือนกับทำงานนะครับ เราก็ต้องมีวินัยในตนเอง มีการลงทุน ของเราก็คือเอาแรง เข้าไปแลก การทำงาน การสร้างสรรค์ การคิดพิถีพิถัน เพื่อจะให้คลิปคลิปหนึ่งออกมาดีครับ ผมเข้าใจลุงเนตร เพราะว่าผมเพิ่งมาทำตามหลังเนี่ย ผมก็เห็นอะไรหลายๆอย่าง ที่ ที่คิดได้ว่ามันไม่ง่ายนะ มันไม่ง่ายที่แบบ เอ่อ อยู่ดีๆจะ ไปเอาคนมา และช่องเราก็ดัง มันไม่ง่ายขนาดนั้นครับ มัน ที่ยากคือทำยังไง ให้ เอฟ ซี เนี่ย เขา เขาชื่นชอบในวิถีทางของเรา จะมีเราจะวิดีโอของเราเนี่ยจะไปตรง กับความชอบของใครก็แค่นั้นเอง มันไม่ง่ายเลยครับผม โอเค ต่อไป เปิดโอกาสให้หลานรวยมั่ง ช่วยสนับสนุนหลานด้วยนะจ๊ะ เปิดโอกาสให้หลานรวยบ้าง ผู้ติดตามผมพันกว่าคน ยอดวิวที่ผมทำมาฮะหลังจากที่ ลุงเนตรไม่ได้โปรโมทแล้วนะ แล้วก็อะไรเนี่ย อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามร้อย วิว ผมก็ทำของผมไป ได้แค่เนี้ย สองร้อยสามร้อย วิว ผมก็ทำไป อืม อยากให้หลานรวยมั่ง ผมคงจะรวยอะ ถ้า สองร้อยสามร้อย วิว อืม ช่วยสนับสนุนหลานด้วยนะจ๊ะ โอเค อันนี้ อันนี้ผมต้องขอบคุณเลย ขอบคุณ เอฟ ซี จากลุงเนตรทุกคนเลยที่ ที่เมตตา ที่กรุณา ที่ สละเวลา เข้ามากดติดตามก็ดี เข้ามาชม วิดีโอ เข้ามาร่วมคอมเมนต์ก็ดีครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณจากใจเลยที่ ที่สละเวลาอันมีค่า เข้ามาเมตตาช่องเล็กๆอย่างผม ทั้งๆที่ จริงๆไม่จำเป็น จะต้องมาก็ได้ แต่ผมเห็นหลายๆคนครับที่เป็น เอฟ ซี จากลุงเนตรพาลุย เขาก็ยังชมคลิปในช่องผมอยู่ ก็ ก็ดีใจครับ ผมก็ดีใจ เขายังชื่นชอบ แต่แน่นอนครับ ผมเองผมก็รู้ตัวว่าในช่องผมเนี่ย ผมเพิ่งเริ่มทำ YouTube ก็มีอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยที่ผมต้องปรับอีกเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องการพูดคุยหรือว่าการนำเสนอหลายๆอย่างเนี่ย ผมยังมือใหม่อยู่ครับ ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ ให้การสนับสนุน ต่อไป งานนี้มีรวยทั้งตระกูลแน่นอน คำนี้ คำนี้ไม่ควรพูดครับ ผมบอกตรงๆ คำนี้ไม่ควรพูด เป็นการบ่งบอก ถึง ในนี้ครับ คุณเหมารวม เขาเหมารวม ทุกอย่างเลย ทั้งตระกูล คำว่าตระกูลก็คือครอบครัวตาม อะไรของเราก็แล้วแต่ คือ พูดเอามันนะครับ กราดไปทั่ว มันก็ไม่ได้หมดแค่นี้หรอกครับ มันก็จะไม่หมดแค่นี้ ผมเข้าใจดี บนโลกโซเชียล มันก็จะมีมาอีกเรื่อยๆ แต่ผมก็ใช้โอกาสนี้ มาอธิบายบางอย่างให้ เอฟ ซี หลายๆคน เข้าใจครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็ พูดมาสักพักหนึ่งแล้ว โอเค ก็สุดท้ายครับ ผม กับลุงเนตรเนี่ย ขอบขอบคุณมากเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลย ผมไม่เคยเห็นช่องไหนเลย ก็อาจจะมีนะ แต่รู้ว่าผมไม่ค่อยได้ดู แต่ก็เห็นช่องลุงเนตรเนี่ยครับ ที่แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ย น่ารักมาก เหนียวแน่น เป็นห่วงเป็นใย ยอดวิวเนี่ยสม่ำเสมอ ยอดคอมเมนต์นี่สม่ำสม่ำเสมอมาก น่าดีใจครับผม น่าดีใจแทนลุงเนตร ซึ่ง ผมน่าจะต้องพยายามครับ โอกาสข้างหน้าผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปถึงตรงนั้นหรือเปล่า แต่ก็จะลองพยายามดู โอเคครับ ที่ สุดท้ายนี้ก็ ผมตอบ คอมเมนต์เขาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็หวังว่า เขา ไม่อยากให้ เขาไปพิมพ์แบบนี้อะไรกับใครอีกครับ แต่คงหยุดไม่ได้ครับ คนแบบนี้ เขาคิดว่า หลังหน้าจอหลังคีย์บอร์ดมัน มัน มันห่างไกลกับโลกความเป็นจริง โอเคครับ ผมรบกวนแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ